น้องมีปืนขายไหมมีเจ้าแบบนะแบบดีหรือแบบธรรมาดาเอาอย่างดีมาเลยเอาแบบสั้นหรือแบบยาวสั้นก็ได้อัดแก๊สหรืออัดลมอัดลมเอาลูกโม่หรือแมบบ่แล้วกระีนดำด้านหรือดำเงาดำด้านรอบแป๊บ หมดเอาแล้วเหลือแบบไหนบ้างเนี่ยหมดทุกแบบเอาอีกเต้ยแล้วจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยมันเสียเวลาเข้าใจป่ะนี่นี่แตกกุญแจมือเอาไหมเอามาเอาแบบเหล็กมเหล็กเหลือกอะไรมึงเอามาหมดอะมาวางเรียงกันเลยกูเลือกเองเอาน้ำเปล่ามาด้วยเอาเอาน้ำน้ำอะไรก็ได้เปิดตู้เย็นเจอน้ำอะไรออกมาเกงของเก๊กคุอะไรออกมาถ้ามันไม่มีเก๊กก็น้ำอะไร